องค์การอวกาศฝรั่งเศสหรือ ซีเนส ซึ่งเป็นผู้ควบคุมยานไซส์เผยว่าเครื่องมือที่ติดตั้งบนยานได้ตรวจพบสัญญาณการสั่นสะเทือน ที่แม้ว่าสัญญาณจะอ่อน แต่เป็นสัญญาณแผ่นดินไหวบนดาวอังคารหรือ Marsquake ได้อย่างชัดเจน Marsquake แผ่นดินไหวบนดาวอังคารที่นาซ่าพยายามไขคำตอบ ข่าวน่ายินดีเมื่อองค์การนาซ่าประกาศความสำเร็จของยานสำรวจ InSight ที่ลงจอดบนพื้นผิวดาวอังคารบนที่ราบ Elysium Planitia ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเส้นศูนย์สูตรดาวอังคารตามแผนที่วางไว้ จุดลงจอดนี้เหมาะสมอย่างยิ่งเพราะมีพื้นผิวที่เรียบ และมีระดับความสูงไม่มาก อีกทั้งยังได้รับแสงสว่างในแต่ละวันอย่างเพียงพอ ซึ่งให้พลังงานแก่ยานที่ลงจอด และช่วยให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของยานไม่จับตัวกันเป็นน้ำแข็ง ยาน InSight จะขุดลึกลงไปถึงชั้นดินของดาวอังคาร เพื่อหาคำตอบว่าภายในของดาวอังคารนั้นมีอะไรซ่อนอยู่ ตลอดจนแกนกลางของมันจะประกอบขึ้นจากอะไร และหนึ่งในประเด็นสำคัญที่นักวิทยาศาสตร์ต้องการศึกษาก็คือ เหตุแผ่นดินไหวบนดาวอังคาร หรือที่เรียกกันว่า Marsquake เกิดขึ้นได้อย่างไร บนโลกของเราเมื่อเกิดแผ่นดินไหวมีสาเหตุมาจากแผ่นเปลือกโลกที่เคลื่อนตัวมุดเข้าหากัน แยกออกจากกัน หรือชนกัน ในบางพื้นที่แรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวส่งผลให้เกิดภูเขาไฟระเบิดตามมา หรือในทางกลับกัน การระเบิดออกของแมกมาใต้เปลือกโลกก็ก่อให้เกิดการสั่นสะเทือนเช่นกัน ทว่าดาวอังคารแตกต่างจากโลกตรงที่แผ่นเปลือกดาวของมันไม่ได้แตกแยกออกเป็นแผ่นๆเช่นโลก หรืออย่างน้อยอาจแยกเป็นแผ่นๆเช่นกัน เพียงแต่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่พบหลักฐาน มีทฤษฎีเชื่อกันว่าการที่แผ่นเปลือกของดาวอังคารสงบนิ่งนั้น มีส่วนมาจากการที่ดาวอังคารปราศจากน้ำบนโลก น้ำคือหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อแผ่นเปลือกโลก บริเวณใดที่มีน้ำบนพื้นดิน ที่มีน้ำบนพื้นผิว หรือในชั้นดินมาก ก็จะมีความหนาแน่นมาก และส่งผลให้แผ่นเปลือกโลกเกิดการมุดตัว แต่สำหรับดาวอังคารที่นักวิทยาศาสตร์คาดว่าสูญเสียสนามแม่เหล็กไป จนทำให้น้ำระเหยออกไปจากดาวหมด ส่งผลให้แผ่นเปลือกดาวแห้งและเย็นมานานหลายพันล้านปี จนยากที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของแผ่นเปลือกดาวชนิดพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินเช่นเดียวกับโลก ทว่าแม้แผ่นเปลือกดาวของดาวอังคารจะไม่ได้เคลื่อนที่ไปมาเช่นโลก แต่บนดาวอังคารกลับเกิดแผ่นดินไหว แม้จะไม่ได้สั่นสะเทือนรุนแรงมากก็ตาม นักวิทยาศาสตร์ตั้งสมมติฐานว่าแผ่นเปลือกดาวบนนั้นเกิดการโก่ง พับ หรืองอขึ้นจากความร้อนที่ไหลเวียนอยู่ภายในในผิวดาว หรืออาจจะเกิดจากการหดตัวของชั้นหิน อันเนื่องมาจากการขาดแคลนน้ำและความหนาวเย็น ซึ่งอุปกรณ์ตรวจจับการสั่นสะเทือนของยานไซต์นี้ จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ทราบว่าแผ่นดินไหวที่เกิดนั้น รุนแรงมากแค่ไหน และเป็นแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นจากปัจจัยภายในดาว หรือเป็นเพราะแรงสั่นสะเทือนจากอุกกาบาตที่ตกลงมากระแทกกันแน่ นอกจากนั้นอุปกรณ์ของยาน InSight ยังจะขุดเจาะลงไปยังพื้นดินเพื่อเก็บข้อมูลความร้อนที่ไหลเวียน เนื่องจากในดาวที่มีโครงสร้างชั้นหิน เช่นดาวอังคารนั้น บางดวงกลับไม่เกิดแผ่นดินไหว แต่บางดวงก็ไม่เป็นเช่นนั้น ข้อมูลที่ให้รายละเอียด ความลึก องค์ประกอบ ตลอดจนการหมุนของความร้อนภายใน จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ไขปริศนาได้มากขึ้น จากการวิเคราะห์โดยนาซ่าเมื่อปี สองพันสิบสอง ระบุว่าแผ่นดินไหวบนดาวอังคารน่าจะมีแรงสั่นสะเทือนอย่างน้อย เจ็ด แมกนิ อย่างน้อย เจ็ด แมกนิจูด ทว่าหน่วยแมกนิจูดที่ใช้วัดความรุนแรงบนโลกมีความเป็นไปได้สูงมากที่จะคลาดเคลื่อน เนื่องจากแผ่นดินไหวบนดาวอังคารนั้น แตกต่างจากบนโลกตั้งแต่องค์ประกอบของชั้นหินไปจนถึงแรงโน้มถ่วง และภูเขาไฟที่มีอายุเป็นพันล้านปี ซึ่งบนโลกของเราไม่มีภูเขาไฟที่เก่าแก่ขนาดนั้น ทีมนักวิทยาศาสตร์ตั้งใจไว้ว่าจะนำข้อมูลที่เก็บได้นี้ไปสร้างแผนที่ภายในดาวอังคาร แรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นผ่านชั้นหินที่แตกต่างกัน จะช่วยให้เราทราบได้ว่าแต่ละพื้นที่มีความหนาของเปลือก เนื้อ และแต่ละชั้นมีความลึกหรือองค์ประกอบอย่างไร ตลอดจนพื้นที่ไหนของดาวที่มีความร้อนข้างใต้อยู่มากกว่าบริเวณอื่น มากไปกว่านั้น คือข้อมูลของแก่นภายในดาวอังคารที่ทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์ยังไม่มั่นใจว่าเป็นของแข็งหรือของเหลว และเมื่อดาวอังคารไม่ได้มีการเคลื่อนที่ของเปลือกดาว ทับซ้อนกันไปมาเช่นโลก นั่นหมายความว่าภายในของมันจะยังคงองค์ประกอบเดิมตลอดหลายพันล้านปีที่ผ่านมา ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริง นี่คือเงื่อนงำสำคัญที่อาจบอกเราได้ว่าดาวเคราะห์หินดวงนี้ถือกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร ไปจนถึงคำถามใหญ่ คำถามสำคัญที่ว่าอะไรที่ทำให้ดาวอังคารกลายเป็นดาวเคราะห์แห้งแล้งเช่นในปัจจุบัน เพื่อศึกษาเพิ่มเติมว่าเป็นไปได้ไหมที่มนุษย์ในอนาคตจะอพยพขึ้นไปตั้งถิ่นฐานบนดาวเคราะห์สีแดง สำหรับยานสำรวจ InSight ภายในมีอุปกรณ์กล้องถ่ายภาพมากมาย Radio Science Experiment หรือ อาร์ อี เอ็กซ์ ที่ใช้วัดองค์ประกอบและอุณหภูมิในชั้นบรรยากาศที่ทำหน้าที่เสมือนดาวเทียมตลอดจนแขนกล อุปกรณ์ส่งสัญญาณวิทยุ และอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมาย นอกจากนั้นยังมีแอปพิเศษที่จะช่วยแจ้งเตือนสำหรับเจ้าหน้าที่บนโลกเมื่อแผ่นดินไหวบนดาวอังคารเกิดสั่นสะเทือนขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อฝึกซ้อมภารกิจให้แก่บรรดานักบินอวกาศที่กำลังอยู่ในระหว่างการเข้าฝึกฝนใช้ชีวิตบนดาวอังคารให้พร้อมรับมืออีกด้วย จากจุดแสงเล็กๆที่บรรพบุรุษของเราเฝ้ามองมาเมื่อครั้งในอดีต น่าทึ่งที่ความทะเยอทะยานของมนุษย์นำพาเราให้เราส่งอุปกรณ์ไปจนถึงยังจุดแสงดวงนั้นได้ ในอนาคตมนุษยชาติจะพาตัวเองขึ้นไปเหยียบยังพื้นดาวอังคารได้ไหม หากภาพประวัติศาสตร์หน้าใหม่จะเกิดขึ้นในช่วงชีวิตเรา คิดแล้วมันช่างน่าตื่นเต้น